อ่านเขียนเรียนรู้เล่นอย่างไรให้เป็นเรื่องสนุก สวัสดีค่ะพบกับบรรณารักษ์มิราอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ท่านผอพิมพ์ทองศรีหวงศ์ผอสกรระดับอำเภอชำนิท่านก็มอบหมายให้ครูตำบลละลวดชาวปกาแล้วก็ชำนิร่วมจัดกิจกรรมกับบรรณารักษ์มิราที่ตลาดนัดหน้าโรงเรียนชำนิพิทยาคม วันนี้เราได้คุณพี่สุดหล่อใจดีผู้ดูแลตลาดนัดนะคะนำเครื่องเสียงมาบริการให้กับทางครูสกรฟรีกันเลยทีเดียวละค่ะ แล้วทางครูก็เตรียมอุปกรณ์กันนะคะ เช่นเดิมค่ะ เรานัดกับทางชาวบ้านว่าจะเอาไอติมโบราณมาแจก เพราะว่าคราวที่แล้วแจกกันไม่หวาดไม่ไหว คราวนี้มาอีกรอบค่ะ เด็กๆชอบใจค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็มีกิจกรรมสำหรับเล่นสนุกให้กับน้องๆ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาจับจ่ายซื้อหาของที่ตลาดนะคะ บูธของเราเอาไอติมไปกินฟรี แต่แลกกับพี่หน่อยนะน้องคืออ่านหนังสือให้นิดนึง รวมไปถึงเล่นเกมสนุกๆกับเราค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกมต่อคำต่อประโยคนะคะ และให้น้องๆไปเรียงให้ได้ความหมาย ซึ่งหนึ่งประโยคก็จะได้ความหมายแตกต่างกันไปนะคะ
ของแม่เอาของแม่ไปไว้ข้างหลังลูก
เอาของแม่ไปไว้ข้างหลังอ่ะคุณครูบอกอย่างนี้
ของฮักของแพง ของแม่
อ่ะช่วยกันค่ะช่วยกันคิดว่าจะเป็นคำไหนเอ่ย
ก็สนุกดีค่ะลุ้นๆกันค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมที่ทางสกรอำเภอชำนิจัดมาให้กับทุกคนนะคะ คุณครูก็ตั้งใจทำไอติมกันใหญ่เลยล่ะค่ะ ไอติมโบราณของเราก็ฝ่ายผลิตผลิตไม่ทัน เพราะว่ามีลูกค้ามาคอยกินเป็นจำนวนเยอะ แล้วเราก็มีใบความรู้ไปแจกกับทุกคนด้วยนะคะ หลากหลายเรื่องราวกันเลยล่ะค่ะวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมะตูม เรื่องของดอกอัญชัน เรื่องของการทำขนมถ้วย เรื่องของโยคะ โอ้มีระสาธยายไม่ถูกค่ะ ก็มีพี่ๆน้องๆนะคะ แวะเวียนเข้ามาขอใบความรู้ค่ะเราเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาใช้บริการกับเราเนาะโอกาสหน้าเราจะมาใหม่นะคะ พบกับบรรณารักษ์มิราและทีมงานกันใหม่นะคะ แล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าคราวหน้าเราจะจัดกิจกรรมอะไรและจะสนุกยังไงกดติดตามไว้นะคะ